วิธีการถอดเปลี่ยนนะครับคลายน็อตตัวนี้นะเป็นตัวล็อก ถอดชุดบนชุดล่างในการเปลี่ยนขนาด ด้านข้างนี้ก็จะมีคลายปลดลงมาปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนข้างบนข้างล่าง ใส่ของใหม่เข้า เปลี่ยนเอา ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ออกครับทดลองด้วยขนาด สิบแปด ได้ตำแหน่งแล้วเราก็ทำการล็อกน็อตตัวล็อก อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือช่วยขันอัดให้มันแน่นขึ้น ตัวนี้เป็นตัวช่วยถอดช่วยขัน เดี๋ยวจะทดลองกับเหล็กรางน้ำนะครับพอดีเรามีอยู่แค่ไซส์เดียวนะครับเป็นไซส์สามนิ้วอันนี้หัวเจาะขนาดสิบแปดเอาเลย อ่ะเดี๋ยวลองเจาะอีกส่วนอีกด้านหนึ่งของรางน้ำด้วย อันที่จะเจาะตรงส่วนท้องครับเมื่อกี้เจาะตรงส่วนปีก อ่ะ โอเค เครื่องทำงานปกติครับ